ทุกคนไต่มาอีกแล้วนู่นท้ายเรือแบบหมานมากทุกคนท้ายเรือนะทุกคนนะไต่นะนะ ใส่โอ้โหไต่ ทำไมเอาอย่างนี้ขึ้นมาล่ะ
อุ้ย
โอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหจะกระเดียไปไหม
โอ
โอ้ไต่ค้รับอันนี้เขาเรียกกุ้งก้ามกรามของแท้นะครับ
ครับผม
ไซส์นี้กี่โลครับไต่อย่างเงี้ย
อันนี้อยู่ ประมาณหกตัวโลครับ
หกตัวโลนะครับผมโอ้โหใหญ่จริงไต่ตัวเนี้ยเนาะ
ครับผม ใช่เหมือนตัวเมื่อเช้าที่ได้เลย
ไต่ครับแอบอาก้ามให้ดูนะครับไต่
อืม
ครับผม
ไต๋บิวนะครับไต๋บิว แน่นอนจริงๆครับผมนี่ครับ โอ้โหไต่ครับแล้วไอ้กุ้งที่แบบเป็นตะไคร่เกาะมาเนี่ยมันมันเป็นไงครับ
อ่าแต่กุ้งกุ้งนะคือเป็นกุ้งกุ้งหลุมครับเขาเรียกกุ้งหลุม
กุ้งหลุม
ใช่เป็นกุ้งที่แบบจบ
แถวนี้มีไหมครับ
มีครับจบด็อกเตอร์ครับไม่ค่อยกินเหยื่อ
เหรอ
ใช่กินก็เอาแม่งไม่ได้
อร่อยไหมงั้น
อืม
เนื้อเหนียวอ่ะเหนียวนึบเลยอ่ะเหมือนเคี้ยวเหมือนเคี้ยวหมากฝรั่ง
เนี่ยไหม โอ้อะโอเคครับผม
ครับผมครับ
ลุยต่อลุยต่อทุกคน